ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาทำ ข้าวผัดนะครับนี่อันนี้เตา หมูกระทะครับซึ่งซื้อเขา สี่ร้อยห้าสิบกินหมดแล้วครับตอนนี้เบิร์นข้าวผัด เราเอาข้าวผัดมามาอุ่นครับซื้อข้าวผัดข้างล่างมา อุ่น อุ่นแล้วไม่กินนะนะไปกินตอนเช้า <laughs> ในวันที่สี่มีนาหกหกครับ สี่มีนา โอ้ครับที่ไร่รวยรินนะครับอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ บรรยากาศตอนนี้อากาศแบบเริ่มเย็นนิดๆแต่ไม่เย็นมากนะครับ อันนี้เข้าจะเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ สี่มีนาก็ เข้าฤดูร้อนแต่ว่าตอนนี้ต้องอุ่นข้าวผัด เมื่อกี้กินหมูกระทะไป จะกินข้าวผัดในเช้านะครับนี่ อากาศดีครับ นู่นอากาศสวยเห็นเมฆครับมองเห็นป่ะไม่รู้ ไม่เห็นเมฆพูดผิดเห็นดาว ดาวเต็ม มองเห็น นู่นข้างล่างครับ เขาอีกลูกหนึ่ง มีไฟด้วยนะครับอากาศดีนะครับเชิญชวนครับ ไร่รวยริน มีหมูกระทะสี่ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มี มีครบชุดนะครับเอาเตาอะไรมาให้พร้อมนะครับ ครับ
อันนี้คือห่อข้าว
จัดแจง ครับสวัสดีครับ
อ๋อ